ค่ะเจอกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารนะคะ เมนูอาหารเด็ดๆค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะนำเสนอนะคะ เมนูนะคะ กะเพรานะคะกะเพราปลาตะเพียนนะคะ สูตรเด็ดอร่อยอร่อยจากทุกคนนะคะ วันนี้มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะนะคะ วัตถุดิบนะคะ หลักๆก็มีปลาตะเพียนจ้ะนะคะ เหินฟ้าอินดี้ได้ขอดเกล็ดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แล้วก็มีกระเทียมจากทุกคนนะคะ ได้ปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็มีใบกะเพราแค่นี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาปลาไปหั่นก่อนหั่นเสร็จนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะไม่สับเอานะคะ จะใช้เป็นเครื่องปั่นๆนะคะ สับนะคะปลาตะเพียนของเรานะคะ ปั่นนะคะ ปั่นหรือว่าสับปลาตะเพียนของเรานะคะ เพื่อจะเอาไปทำกะเพรานะคะกะเพราสูตรเด็ดของเราอร่อยอร่อยวันนี้นะคะ ตามเหินฟ้าอินดี้นะคะ มาทำพร้อมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นปลาตะเพียนของเราก่อนนะคะ หั่นก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้จะหั่นให้หมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้หั่นปลาตะเพียนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมจะใส่เครื่องปั่นบดนะคะ สับนะคะ มาค่ะ ตามเหินฟ้าอินดี้มาทำพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาปลานะคะ ปลาตะเพียนของเรานะคะ ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปสับนะคะ ในเครื่องปั่นนะคะ ไปสับไปบดนั่นเองจ้ะทุกคนนะคะ ปิดฝาค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะสับจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็ได้สับปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนะคะ ไปทำกะเพรากันเลยจ้าทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะเอาพริกนะคะมาโขลกก่อนนะคะ เตรียมทำกะเพราจ้ะทุกคนนะคะเอาพริกลงไปค่ะ นะคะโขลกพริกก่อน ก็ไม่ต้องละเอียดมากจ้ะทุกคนนะคะ โขลกพอหยาบนะคะ กระเทียมก็ใช้ประมาณ 6-7 กีบอะค่ะทุกคนนะคะ นะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะ นะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนนะคะ แล้วก็นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่พริกลงไปนะคะพริกกับกระเทียมที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ลงไปเลยค่ะ กะเพราปลาตะเพียนนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เอาปลาตะเพียนที่เราบดที่เราสับลงไปเลยจ้า หลังจากที่ ปลาตะเพียนของเรานะคะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปจ้า น้ำตาลทรายนะคะ นิดหน่อยค่ะ ซอสฝาเขียวจ้า น้ำปลานิดนึงจ้ะ ซอสหอยนิดหน่อยจ้ะ ผัดรวมกันค่ะ กะเพราปลาตะเพียนนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะนะคะทำกินง่ายๆนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะนะคะ คนนะคะ ผัดกะเพราปลาตะเพียนของเรานะคะ สุกดีแล้วนะคะ ก็จะมาเตรียมเสิร์ฟกันละจ้ะนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยจ้ะทุกคนนะคะน่าอร่อยไหมจ๊ะมาจ้ะทานด้วยกันจ้ะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ใบกะเพราสุดท้ายเลยจ้ะนะคะ ค่ะนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ ผัดกะเพราปลาตะเพียนอร่อยอร่อยจ้านี่ค่ะนะคะน่าอร่อยไหมจ้าทุกคนนะคะ เสร็จแล้วค่ะนะคะ เตรียมเสิร์ฟค่ะ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ ผัดกะเพราปลาตะเพียนอร่อยอร่อยจ้า เสร็จแล้วจ้ะนะจ๊ะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะตักใส่จานนะคะ เตรียมเสิร์ฟจ้าทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันเลยจ้า คนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ตักนะคะ ผัดกะเพราปลาตะเพียนของเรานะคะ ใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะมาจ้ะนะคะ มาทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้อร่อยๆด้วยกันเลยจ้านะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะนะจ๊ะ วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนนะคะมาทำ ผัดกะเพราปลาตะเพียนอร่อยๆนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะมาจ้ะทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะก่อนจะจากกันเหินฟ้าก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะจ๊ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจจ้าทุก love ทุกไลค์นะคะ มีความหมายกับเหินฟ้าอินดี้มากๆเลยจ้ะนะจ๊ะเหินฟ้าอินดี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะนะคะ ทุกๆวันเลยนะจ๊ะขอให้ร่ำรวยเฮงๆทุกคนจ้า ขอบพระคุณที่รับชมค่ะนะคะ ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ